ทำไมต้องยอมรับผลเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยข้อครหา เสียงสะท้อนจากทนายอั๋นบุรีรัมย์ ในห้วงเวลาที่การเมืองไทยกำลังร้อนระอุหลังการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ทนายอั๋นทนายความชื่อดังจากจังหวัดบุรีรัมย์ได้จุดประกายความคิดผ่านโพสต์ที่ตรงไปตรงมาและเผ็ดร้อน โดยระบุว่า การเลือกตั้งที่โกงแบบน่าเกลียด ทุเรศขนาดนี้ มึงเสือกจะให้พวกตรูยอมรับ เขากระโดงเป็นของรถไฟชัดๆ พวกมึงยังไม่ยอมรับเลย อย่ามาแหวง ไอ้แหวงหอกหัก โพสต์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการระบายความอัดอั้น แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งในมาตรฐาน หรือ Double Standard ที่เกิดขึ้นในสังคมการเมืองไทยอย่างชัดเจน การเรียกร้องให้ยอมรับผลเลือกตั้งที่ถูกปกคลุมด้วยข้อกล่าวหาการทุจริตอย่างหนักหน่วง ขณะที่เรื่องอื่นๆ ซึ่งมีคำพิพากษาศาลชัดเจน กลับยังถูกโต้แย้งไม่จบสิ้น เป็นสิ่งที่ยากจะกลืนได้สำหรับหลายคน การเลือกตั้ง 2569 สกปรกที่สุดในประวัติศาสตร์หรือไม่ ทนายอั๋นไม่ได้พูดลอยๆ ล่าสุดเขาได้บุกสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พร้อมหลักฐานและคลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นการซื้อเสียงของว่าที่ผู้สมัครบางราย โดยประกาศชัดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สกปรกที่สุดในประวัติศาสตร์ และเรียกร้องให้กกต.ประกาศผลทั้งประเทศเป็นโมฆะพร้อมส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย มีการตั้งข้อสงสัยแม้กระทั่งระบบการนับคะแนน และจี้ให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่กกต.ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตจนติดคุก ข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่ได้มาจากทนายอั๋นคนเดียว แต่สะท้อนความรู้สึกของประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่เห็นความผิดปกติในการนับคะแนน การซื้อเสียง และการใช้อิทธิพลในหลายพื้นที่ เมื่อการเลือกตั้งถูกมองว่าไม่โปร่งใส การบังคับให้ทุกฝ่ายยอมรับผลอย่างไม่มีเงื่อนไข ย่อมเท่ากับเป็นการปิดปากการตรวจสอบ และทำลายหลักการประชาธิปไตยที่แท้จริง เขากระโดงเป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมรับที่ยังดำเนินต่อ ทนายอั๋นใช้เรื่องเขากระโดงมาเปรียบเทียบได้อย่างแหลมคม ที่ดินบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์มีข้อพิพาทยาวนาน ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.กับเอกชนและบริษัทที่เกี่ยวข้อง ศาลได้มีคำพิพากษาหลายครั้ง ยืนยันว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นกรรมสิทธิ์ของรฟท.และสั่งเพิกถอนโฉนดที่ออกทับซ้อน รวมถึงสั่งรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ล่าสุดในปี 2568 การรถไฟก็ยังคงยื่นฟ้องเพิกถอน และขับไล่ผู้บุกรุกเพิ่มเติมอีกกว่า 90 ถึง 100 แปลง รวมถึงฟ้องบริษัทที่เกี่ยวข้องกับตระกูลการเมืองใหญ่ในพื้นที่ แสดงให้เห็นว่าคดีนี้ยังไม่ยุติ บางฝ่ายยังสู้คดีหรือหาทางเจรจา ไม่ได้ยอมรับคำพิพากษาอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อบางกลุ่มยังสามารถสู้เพื่อความยุติธรรมในคดีที่ดินที่ศาลตัดสินไปแล้วทำไมประชาชนที่สงสัยผลเลือกตั้ง จึงถูกบังคับให้ยอมรับ โดยไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบหรือโต้แย้งอย่างเต็มที่ นี่คือคำถามที่ทนายอั๋นโยนใส่สังคมอย่างตรงไปตรงมา การไม่ยอมรับไม่ใช่การทำลายประชาธิปไตย แต่คือการปกป้องมัน ในระบอบประชาธิปไตย การยอมรับผลเลือกตั้งเป็นสิ่งสำคัญ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสและเป็นธรรม หากมีหลักฐานชัดเจนหรือข้อครหาที่หนักหน่วง การเรียกร้องให้ตรวจสอบซ้ำ หรือแม้แต่โมฆะบางส่วน ไม่ใช่การแหวง หรือการโต้เถียงไร้สาระ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อรักษาคุณค่าของประชาธิปไตย ไม่ให้ถูกทำลายด้วยการทุจริต สุดท้าย หากเราอยากให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง การตรวจสอบข้อกล่าวหาการทุจริตเลือกตั้งอย่างจริงจัง คือสิ่งที่สังคมควรสนับสนุน ไม่ใช่การรีบปิดปากด้วยคำว่า ยอมรับแล้วจบ เพราะเมื่อประชาธิปไตยถูกโกง ความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนก็จะสูญหายไปตลอดกาล